สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวซองปืนนะครับ ซึ่งซองปืนตัวนี้เป็นซองปืนห้าห้าเจ็ดเก้านะครับ เป็นซองปืนที่สามารถใส่ปืนได้หลายรุ่นมากเลยครับ เรียกว่าครอบจักรวาลเลยครับ หลายหลายคนก็ใช้กันนะครับ นี่ครับสำหรับปืนพกครับ pistol เป็น holster ครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันเลยนะครับ ภายในข้างหลังก็จะมีเอ่อระบุรายละเอียดต่างๆครับ อย่างเช่นซองตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งครับ ซึ่งเบอร์หนึ่งก็คือจะเป็นปืนพกแบบไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นเบอร์สองจะเป็นแบบไซส์ compact นะครับ แล้วก็มีสีด้วยนะครับ ซึ่งผมสั่งสีดำมาครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็เช่นใส่ปืนอะไรได้บ้าง เช่นอาจจะมีก๊อกสิบก๊อกสิบเจ็ดก๊อกยี่สิบเอ็ดอะไรแบบนี้ครับ พวกแบบ Smith and Wesson แบบทรง magazine หรือว่า M เอ็ม เก้าสิบสอง ก็ใส่ได้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ใส่ได้หรือเปล่าครับ ส่วนเบอร์สองก็จะเป็นแบบพวกไซส์ compact อย่างเช่นแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่าแบบ Ruger อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะระบุประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยครับภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีโฟมห่อมาครับ โอเคครับ เอาออก เอาออกมาเลยครับ นี่ครับ ซอง ทรงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทรงสวยดีครับ ก็ราคาหลักร้อยนะครับ ถือว่าคุ้มครับ ภายในซองก็จะมีหกเหลี่ยมปรับระดับความแน่นของซอง แล้วก็ตัวเสริมเพื่อความแน่นของซองครับ จะได้ไม่โคลงเคลงครับ อ่า เรามาดูซองของเราเลยซองตัวนี้มีที่ติดเข็มขัดสนามด้วยครับ ทั้งเข็มขัดธรรมดาแล้วก็เข็มขัดสนามแบบใหญ่นะครับ ก็จะมีน็อตปรับมากมายครับ สามจุด นี่ครับตัวปลดล็อกซองครับ เอ่อ ท่านที่ซื้อมาใหม่ๆครับ อ่า ต้องกด ต้องกดข้างในนี้ก่อนครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นครับ แต่ถ้าท่านใดที่ซื้อมาต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นปืนท่านจะเข้าไม่ได้ครับมันจะล็อกไว้อยู่นะครับ นี่ครับ พอเวลาจะใช้ติดเข็มขัดสนามก็กดสองตัวนี้ครับ มันจะแน่นหน่อยครับ นี่ครับ ก็จะสามารถใส่เข็มขัดแบบฉากเบื้องหลังได้ครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูทีหลังครับ นี่พอเวลาจะเก็บก็กึ๊บแค่นี้ครับ เราจะมาลองใส่ปืนต่างๆของผมที่ผมมีครับ เอาจริงมีแค่สองกระบอกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือก๊อกสิบเจ็ด เจน ห้า นะครับ นี่ครับ ลองใส่เข้าไป ใส่ต้องให้ดังกรึบก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ซองมันแข็งจริง วิ่งไงก็ไม่ตกครับ นี่คุณภาพดี เวลาจะปลดล็อกออกมาเราก็ใช้นิ้วกลาง นิ้วกลางของเรานะครับ ปลดมาครับ นี่ครับ ไม่ทีเดียว แล้วก็ปลดได้เลยครับ เวลาใส่จะใส่กลับก็ใส่ครับ ก็กดแรงๆนิดหน่อยครับ ให้ดังกรึบครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มีแค่ปืนก๊อกนะครับ แต่ผมจะลองใส่เก้าหนึ่งนะครับ มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ผมจะลองใส่ดูครับ มันไม่ค่อยเหมาะนะครับ ผมว่าต้องซื้อแบบซองตรงรุ่นมาจริงๆครับ เพราะว่าใต้ใต้กล่องมันก็ไม่ได้บอกว่าใส่เก้าหนึ่งครับ แต่ผมก็ลองใส่แล้ว มันใส่แทบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ ต้องใช้แบบซองตรงรุ่นครับ นี่ครับ ซองเก้าหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ ต้องใช้ซองตรงรุ่นเลย ซองผ้าก็ได้ ซองผ้า ดีก็จริงครับ แต่ว่ามันเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ ต้องเป็นซองโพลิเมอร์แบบนี้ครับ ผมว่าครอบจักรวาลสุดแล้ว ตัวนี้ใส่ได้เยอะมากเลย ถ้าปรับระดับอาจจะใส่ปืนใหญ่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ